ทวิดา กมลเวชชค่ะ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร My voice is for livable Bangkok ปัญหาของคนกรุงเทพใช่ไหมคะ ตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย แล้วก็สุขภาพมากที่สุด ในการทำงานที่เกี่ยวกับความเสี่ยง เกี่ยวกับภัยอันตรายหรืออะไรก็ตามเนี่ย เราไม่มีวันที่จะคิดมันได้สมบูรณ์แบบ 100% เพราะฉะนั้นมันสอนให้เราเตรียมก่อน แต่ในขณะเดียวกันเรื่องที่เตรียมไม่ได้หรือไม่ทันคิดก็ต้องเร็วกับมันและแม่นยำกับมันที่สุด อาจารย์คิดว่าแผ่นดินไหวครั้งที่ผ่านมาเนี่ยช่วยไว้ได้พอสมควรในการทำให้คนกรุงเทพมหานคร เปลี่ยนวิธีคิดต่อความเสี่ยงที่อาจจะเคยคิดว่าไกลทำให้คนกรุงเทพรู้เลยว่าอ๋ออะไรที่เป็นสิ่งที่เราพอจะเตรียมตัวเองได้ ในขณะเดียวกันคนกรุงเทพเริ่มถามคำถามว่าแล้วรัฐทำให้มากแค่ไหน อาจารย์ว่านี้เป็นสิ่งที่ดีเพราะมันทำให้เกิดความร่วมมือโดยอัตโนมัติ เราเองเริ่มรู้แล้วว่าเฮ้ยในฐานะคนดูแลเมือง เราต้องทำไว้ให้แค่ไหนให้เขา พลังของเมืองที่แท้จริงอะอยู่ที่ทุกคน แต่ใช่คนที่เป็นแกนหลักที่จะหมุนไอ้ความร่วมมือและทุกคนไปพร้อมๆกันเนี่ยมันคือเมือง คือเมืองมันไม่ใช่ 1,500 ตารางกิโลเมตรนี่ค่ะ เมืองมันหมายถึงคนที่อยู่ในเมือง อาจารย์คิดว่ามันเป็นเรื่องของการทำให้ประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครรู้สึกว่าเมืองมันน่าอยู่ เราอาจจะเป็นเมืองอันดับหนึ่งด้านการท่องเที่ยวติดกัน 2 ปี แต่ถ้าคนที่อยู่ทุกวันรู้สึกว่ามันไม่น่าอยู่อ่ะ มันไม่มีความหมายเลยค่ะ ความหมายสำหรับคนทำงานเมืองคือการทำให้คนในเมืองมีความสุข เมืองมันต้องน่าอยู่ค่ะ